เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยค่ะ กับโต๊ะคร่อมเตียง Yuwell Yu611 การปรับนะคะ ตัวนี้เขาสามารถปรับองศาได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะทำงานดูหนังก็สามารถปรับได้เลยค่ะ หากต้องการปรับสูงและต่ำนะคะ ก็สามารถปรับได้แบบนี้เลยค่ะ โดยกดที่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ต้องการปรับลงก็สามารถกดค่ะ แล้วก็ดันโต๊ะลง แบบนี้ได้เลยค่ะ โต๊ะตัวนี้นะคะ เขาสามารถปรับได้ต่ำสุด 74.5 เซนติเมตรค่ะ และปรับได้สูงสุดนะคะ 117.5 เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นขอบโค้งมนค่ะ ป้องกันการชนนะคะ หรือกระแทก แล้วยังสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 25 กิโลด้วยค่ะ ไม่ว่าจะกินข้าวดูหนังนะคะ หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ ก็สามารถทำได้อย่างสะดวกค่ะ น้ำหนักโต๊ะตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 11 กิโลเท่านั้นค่ะ ตัวล้อสามารถล็อกล้อได้ทั้งหมด 2 ล้อนะคะ ล้อมีขนาดเล็กและเกาะพื้นได้ดีเลยค่ะ หากใครสนใจโต๊ะคร่อมเตียง Yuwell Yu611 ตัวนี้ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ